คะมัมมี่ไป ไป คะมัมมี่ไป ไปออกกำลังกายกันนะมัมมี่น้ำหนักขึ้น โอเคนะ โอเค
ในที่สุดฉันก็ได้มาสักทีใช่ไหม
Mission complete ใช่ไหม ท้องฟ้าในกล้องสวยมาก ตัดกับดอกไม้สีเหลือง Go ได้ภาพแล้ว ได้ภาพแล้ว <laughs> ทำอะไร รี reverse เหรอ reverse
ไม่งั้นถ่ายให้พี่ทำเป็นแบบว่าให้พี่บอสไปนั้น ส่ง
ทำไมต้อง แค่เล่นอันนี้ทำไมต้องแข่ง เราใกล้ถึงแล้วนะคะ สะพานตรงนั้น ครึ่งทาง ถึงแล้ว เอาดีๆแอบกลัวเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ฉันกลัว เป็นโรคกลัวไอ้นี่ ลองเหยียบดูว่าไหนไม้จริงอันไหนไม้ <laughs> อันไหนแท่น เหล็กจริงอันไหนเหล็กปลอม นกอะไรอ่ะ อุ้ยนี่ไปได้ช็อตพอดีเลยเออ
ไง
อ้าวไม่ทักกันเลย ยิง ยิง
มันเห็นเราไหมเนี่ย
ยิง เราเป็นวิญญาณ
ใครเห็นเรา
ไม่มีใครเห็นเรา เราเป็นวิญญาณ ดูอีหมาอ้วนวิ่งแล้วก็สะพานสั่น
นี่สะเทือนทั้งสะพาน วิ่งทีสะเทือนทั้งสะพาน
ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง มือไม่พายนะคะ
ฮะ
ฉันเอามือไม่พาย ใส่หมวกก่อน เอาดีๆนะกลัว <laughs> เป็นโรคที่แบบกลัวน้ำที่มันมองไม่เห็นข้างล่างข้างพื้นอ่ะ เขาไม่รู้ว่าเรียกว่าโรคอะไรอ่ะ ตอนแรกที่ลงเรือแพนิค
แล้วฉันอยากถ่ายบ้าง
อันนี้คือเริ่มอยู่ตัวแล้ว แต่ก็ยังกลัวอยู่ คือแบบ เนี่ยมันมันใกล้ใกล้น้ำมาก คือถ้าเราตกไปมันไม่มีใครมาช่วยได้ตอนนี้ ก็คือว่ายน้ำเป็นนะแต่กลัว มันมีปลาอะไรก็ไม่รู้อยู่ข้างใต้ อาจจะมีฉลามก็เป็นได้ ไม่ไม่คว่ำนะ
ไม่กว้าง
ไม่เอาคว่ำนะ ยังไม่อยากได้มือถือใหม่นะ เกาะนั้นคือเกาะอะไร
แกรู้ไหมถ้ามีเกาะแบบนี้ตอนนั้นฉันเคยไปสวนสัตว์ดุสิตรู้ไหมถ้ามีเกาะกลางนั้นคือมีอะไรอยู่
มีอะไร
มีเอี้ย เป็นเกาะ
แน่ไม่เอาไม่เอา กลัว
<laughs> ไม่ผ่าน คงไม่มี
ฉันกลัว แค่นี้ก็เต็มสภาแล้ว อุ้ย <laughs> คนสวยอย่างเราต้องพายสีชมพู Let's go อืม very chill เทรด เทรดบิตคอยอยู่บนเรือแล้วก็ให้น้องพาย <laughs> บิตคอยตกอ่ะ